ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับคุณผู้ชมในส่วนของตัว Ingress นะครับ รวมถึงการใช้งานในระบบ iOS ด้วยว่าความเจ๋งเนี่ยของตัว Ingress เนี่ยมันเจ๋งแบบไหนยังไงนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบเล่นการใช้งานส่วน YouTube นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาแนะนำให้รู้จักกับคุณวัสนะครับก็คือคนที่พัฒนาในส่วนของตัว Ingress นั่นเองนะครับอ่าฮะ
ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ก็วันนี้ผมจะมาช่วยแนะนำในเรื่องของฟังก์ชันการทำงานใหม่ๆของเจ้า Ingress นะครับ ที่มันสามารถเล่นในระบบ iOS โดยการใช้ YouTube ได้แล้วครับ
อ่า
แล้วก็ในเรื่องของวิดีโอคอลต่างๆ ที่สามารถจะ conference เวลาเราขับรถเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุรวมถึงจะได้อำนวยความสะดวกสบายด้วยครับ เชิญชมครับ
ครับผม อ่าฮะ เนี่ยครับตอนนี้ก็เราอยู่ในหน้าของ YouTube นะครับคุณผู้ชมที่ใช้งานตัว iOS ก็ สามารถเล่นเอาภาพใน YouTube เนี่ยขึ้นที่หน้าจอได้แล้วนะครับเห็นไหมฮะ
แล้วก็ อีกอันนึงนะครับพี่ตั้มเสียงเนี่ยตอนเนี้ยผมสามารถถอดได้ถึง 64 บิตเลย
อ
จะสังเกตว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างที่ได้อรรถรสที่สมจริงมากยิ่งขึ้นอีกด้วย
ืม ครับ
รวมถึงภาพเนี่ยก็จะเป็นสเกลที่เป็นสเกลเต็มจอ
เห็นไหมครับ
ครับผม
เจ๋งเลยครับแบบนี้เจ๋งเลยฮะสำหรับเทคโนโลยีใหม่ๆแบบนี้ครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ MIRAGE Audio นะครับสำนักงานใหญ่ ศรีนครินทร์นะครับผมตรงส่วนนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ พี่วัดนะครับที่มาแนะนำเทคโนโลยีแล้วก็ความรู้ใหม่ๆนะครับในการใช้งานตัว Ingress นะครับสำหรับลูกค้านะครับก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ผมนะครับคุณตั้มแล้วก็คุณฝ้ายนะครับก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับผมแล้วก็จะมีเทคโนโลยีข่าวสารการใช้งานใหม่ๆเนี่ยมาอัปเดตให้คุณผู้ชม ได้ติดตามอยู่เสมอนะครับแล้วเดี๋ยวไงเราพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็พี่วัดนะครับก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ